ช่วงท้ายของห้องข่าว NBT แล้วนะครับ ซึ่งเราจะพาไปดูเรื่องราวดีๆของกระทรวงสาธารณสุขครับ เปิดตัวทีมหมอครอบครัวกทมหวังให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพ รวมทั้งลดปัญหาภาวะผู้ป่วยล้นเตียงในโรงพยาบาล ไปตามเรื่องนี้ครับจากคุณคณาพรวิถีวานิชครับ
ผู้ป่วยที่ทำการรักษาโรคในระยะเวลานาน ทั้งกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยระยะสุดท้าย นับเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนาน และต้องมีระยะเวลาในการติดตามอาการ ดูผลอีกนานหลายวัน บางรายต้องใช้เวลาดูอาการติดต่อกันนานเป็นเดือน จึงทำให้หลายครั้ง โรงพยาบาลต้องประสบกับปัญหาภาวะผู้ป่วยล้นเตียง จำนวนเตียงมีไม่เพียงพอสำหรับคนไข้รายใหม่ทำให้ไม่สามารถรับรักษาผู้ป่วยรายใหม่ได้ ในขณะที่ผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล เพื่อรอดูอาการก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทั้งค่าห้อง ค่ายาและค่าบริการ รวมไปถึงญาติที่ต้องเดินทางมาเยี่ยมผู้ป่วย ก็ต้องเสียค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งทั้งหมดกลายเป็นปัญหาที่ยังคงหาทางออกไม่ได้
ผมเนี่ยถามคนไข้อยู่เสมอๆว่าจริงๆอยากอยู่โรงพยาบาลหรืออยากอยู่บ้าน โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุ ทุกคนจะตอบเหมือนกันว่าจริงๆอยากอยู่บ้าน ไม่อยากให้ลูกหลานลำบาก เพียงแต่ว่าเมื่ออยู่บ้านเนี่ย ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าทุกคนเป็นห่วงเขา ลูกหลานเป็นห่วง ลูกหลานอยากให้ได้รับการดูแลที่ดีทำอย่างไรที่เราจะส่งต่อการดูแลตรงนี้ ไปยังบ้าน
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขเปิดตัวการปฏิบัติงานของทีมหมอครอบครัว การบริการประชาชนรูปแบบใหม่ ที่ผู้ป่วยกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยระยะสุดท้าย สามารถกลับบ้านมาพักฟื้น และตรวจดูอาการได้ที่บ้าน โดยญาติสามารถปรึกษาทางโทรศัพท์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งคาดว่าโครงการนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมมากถึง 4 ด้านด้วยกัน ประกอบด้วย 1. ลดความแออัดของโรงพยาบาลในอนาคตได้อย่างชัดเจน 2. คุณภาพชีวิตและสุขอนามัยของผู้ป่วยดีขึ้น 3. การไปโรงพยาบาลน้อยลง และ 4. แบ่งเบาภาระญาติที่ต้องมาดูแล ซึ่งมั่นใจได้ว่าระบบของทีมหมอครอบครัวนี้จะยกระดับคุณภาพบริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน และเป็นการรองรับการเป็นสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยได้ในอนาคต
ก็เป็นนโยบายที่ต้องการจะทำให้การดูแลชาวบ้านเชิงรุกที่ว่าเนี่ยนะครับ เกิดประโยชน์เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยง สร้างความต่อเนื่องในการดูแลคนไข้ นะครับสร้างการสนับสนุนนะครับให้คนทำงานเนี่ยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ใกล้ประชาชนที่สุดเนี่ยนะครับสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงโดยมีทีมของโรงพยาบาลในระดับที่สูงกว่าเนี่ยนะครับคอยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและจริงจังทั้งเรื่องวิชาการทั้งเรื่องการดูแล
โดยขณะนี้มีการจัดตั้งทีมหมอครอบครัวได้ถึง 50,000 ทีม กระจายไปยังชุมชน ทั้งในกรุงเทพมหานคร และพื้นที่ต่างจังหวัด สามารถช่วยดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายหลัก คือผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยระยะสุดท้าย ได้ถึง 1,200,000 คน หรือคิดเป็น 2 ใน 3 ของกลุ่มเป้าหมาย และยังเร่งสร้างการเข้าถึงบริการสาธารณสุข โดยทีมหมอครอบครัวภายใต้ชื่อ คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เพื่อให้ประชาชนในชุมชนของเขตกรุงเทพมหานคร ที่มีความซับซ้อนในบางพื้นที่ ได้รับการบริการนี้อย่างทั่วถึง